โอเค ผมจะมาเล่น M4 มือใหม่หลายๆคนก็คือแบบผมแนะนำนะให้เล่นหลายๆปืน แต่ว่าเราจะจำเจกับปืนที่เราเล่นไม่ได้นะครับผม แต่ว่าอยากให้ลองจับหลายๆปืนที่ผมหมายถึงก็คือเราจะได้จับทางการดีดของปืนนะ ลักษณะการยิงของปืนอะไรแบบเนี้ย แล้ววันนี้นะผมจะมาแนะนำปืนมาตรฐานที่คนส่วนใหญ่เราใช้กันนะ ปืนนี้แล้วผม M4 M4 ก่อนนะราคาไว้ทีหลัง <laughs> ราคานี่แบบไอ้จิสตินะสีแดงอะไรเงี้ยสีแดงจิ๊บ หักมุมตั้งฉากบาบาบา จะปาระเบิดผมก็ได้นะถ้าผมไม่ทำ โอ้ยไม่โดน ยิงไม่โดนเขาเลย โอ้โหจะมาสอนได้เลยแต่กับยิงไม่โดนเลยนี่ โอ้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 ยระเบิดอะถึงข่าวจำเป็นละ ตุ่มโอ้เห็นไหมผมบอกแล้วระเบิดก็จำเป็นเลย โอ้ยหลอนๆเฮ้ยเหี้ยไม่มา การยิงละหมดแม็ก เฮ้ยแค่ไม่ใหม่เฮ้ย ไม่เป็นไปห้ามหยาบหน่อยสุดท้ายละ พอยิงมันใช้ได้เลยเนี่ย แต่ผมเล่นตัวเยอะไปว่ะ ไอ้พวกที่เหลือไปไหนเนี่ยมึงก็จะ <laughs> มีสามคนเลยเนี่ยมันมีสามคนแน่เลยเนาะ เฮียเฮียเฮีย เจ๊แต่เออ โอ้โดนโดน จบแล้วจบแล้ว แหม่โดนระเบิด เกือบดีๆละทุกคนจริงๆมันเกือบดีๆละ หัวแตกครับผม ควงไปถึงรอบแล้วเนี่ย ฮะ เป็นไปได้อย่างไรกัน ผมแทบจะไม่เชื่อตัวเองเลย ยิงไม่เคยตายหรอกเตือนแม่งเก็บอีกคิวไปเลย เรียบร้อย นิ่มๆนะ อ๋อ งงว่ะครับ ขึ้นลำทำไมคือขึ้นลำทำไมเนี่ย ขึ้นลำปุ๊บแตกปั๊บเลย โอเค โอเค เพราะผมก็ งงนะ แต่ที่เขาเล่นกันเนี่ยหมอไปยาเนี่ยโคตรโกงจริงๆนะแต่ถ้ายิงโดนหัวมันจะดี เราจะได้แบบต่อทีที่สองได้เลยครับแบบว่าไปยิงซ้อนกันเนี่ย อาศัยล่อง อ๋อเข้า คนเยอะจริงๆเลย เฮียยังไม่ค่อยดีเลย แต่ผมต้องขยันสังเกตละ ชอบเล่นหนอนกันไม่รู้เลยนะ โอ้สเปรย์ อ่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเราจะชนะเนี่ย เนี่ย God mode ไปหนึ่งสเต็ป เรียบร้อย กลิ่นนี่ครับผม
お前はもう死んでいる。
うつむいたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けたいのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いまた。